พื้นที่ ที่จะจัดงานประจำปีวัดทองบางเชือกหนังนะครับ พื้นที่โซนแรก โซนนี้จะพื้นที่กว้าง สิบสี่ เมตร ลึก สี่สิบ เมตรนะครับกำลังสร้างหลังคาอยู่ คาดว่าจะเสร็จก่อนวันงาน แล้ว ในส่วนแรกจะมี โดมตรงนี้กว้าง สิบหก เมตร ลึก สามสิบแปด เมตรนะครับ โดมนี้สร้างเสร็จแล้ว และเดี๋ยว เราจะทำการก่อสร้างหลังคาต่อ ด้านฝั่งนี้อีก สิบสี่ เมตร ลึก สามสิบแปด เมตร เช่นกัน เราไปดูด้านในกันครับ ดูด้านในกัน ลานจะเทเป็นปูนเรียบแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ยาวตลอดแนวตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ประมาณหนึ่งไร่เศษ จะเต็มพื้นที่ให้ใช้พื้นที่ได้ทั้งหมด ก็จะมีกันของส่วนร้านค้าเดิมที่เป็น ร้านค้าอยู่ประจำมีอยู่เจ็ด เจ็ดที่ เจ็ด เจ็ดล็อก ฝั่งนี้ก็จะรื้อทำหลังคาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ร้านค้าก็จะอยู่ด้านในฝั่งนู้น เจ็ดล็อก ตรงนี้ก็จะเปิดโล่งเป็น ร้านค้า ทำนี้ครับส่วนที่หนึ่ง ไปดูส่วนที่สองในวัดกันนะครับ ส่วนที่สองตรงในวัดนะครับ ส่วนที่สองก็จะมีด้านด้านนอกถนนฝั่งนี้นะครับ ก็ใช้ประมาณครึ่งถนนนะสามเมตรห้าสิบยาวไปถึงตรงนู้นประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ตรงนี้จะวางร้านค้าได้ทั้งหมด แล้วตรงนี้ต้องเป็นปล่อยทางรถวิ่งเข้าออกหนึ่งเลน แล้วก็ในวัด ในวัดจากโซน ที่สองตรงนี้จะเป็น ลานกว้าง กว้างประมาณสิบห้าเมตร ลึกสามสิบเมตรนะครับ ตรงโซนนี้จากหน้าโดมนี้จนถึงหน้าโดมนู้น ตรงนี้จะอยู่ในโซนที่สองทั้งหมด ตรงส่วนที่สองเนี่ยที่ยาวสี่สิบกว่าเมตรเนี่ยจะ ตั้งร้านค้าตรงส่วนนี้ได้ถึงนี่เลยนะครับ ถึงรถสีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ได้หมูมุมนี้ได้อีกหนึ่งล้าน แล้วก็ทางเข้าประตูที่สองของวัด ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนถนนเนี่ยก็เป็นส่วนที่สาม กว้างแปดเมตรนะครับ ยาวประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ดเมตร ยาวจนถึงโบสถ์นู่น ก่อนถึงโบสถ์จะมีอีกโซนหนึ่ง อ่าแล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนที่สามเดียวกัน โดมเนี้ยกว้างสิบห้าเมตร ลึกสามสิบเมตรครับ ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นด้านหน้าของอาคาร ตรงนี้ก็จะ วางร้านค้าหรือที่รับประทานอาหารก็ ก็แล้วได้แล้วแต่ ครับผมแล้วก็จะมีถนนด้านหลังข้างเมนครับ ตรงตรงส่วนนี้ก็จะกว้างประมาณเจ็ดเมตรลึกสามสิบเมตรเช่นกัน ยาวไปถึงศาลาครับ ใต้โดมหนึ่งของส่วนที่สามก็จะถึงหน้าประตูวัดตรงรถกระบะนั่นนะครับหน้าประตูที่สองนะครับยาว จะมาถึงรถตรงมูลนิธิเนี่ย ประมาณสามสิบเมตร กว้างสิบห้าเมตร ในส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็กว้างแปดเมตรยาวสามสิบเมตรเหมือนกันก็กว้างเจ็ดเมตรตรงนี้กว้างเจ็ดเมตรยาวสามสิบเมตร สองข้างทางทั้งหมดเลย ก็ตั้งร้านค้าได้ทั้งหมด จัดงานเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วตรงนี้ก็จะทำเป็นเวทีการแสดงเพื่อดึงดึงดูดคนเข้ามา ใช้จ่ายร้านค้าทางโซนนี้แล้วก็โซนนี้นะครับ ตรงโซนนี้ก็กว้างประมาณสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ ยาวประมาณสี่สิบเมตรเช่นกันยาวไปถึงโดม โดมโดมด้านหน้าศาลาตรงด้านนู้นนะครับ ส่วนโดมหน้าศาลาก็ได้ เกือบทั้งโดมนะครับเว้นให้ทางออกอีกประตูหนึ่งเป็นประตูที่สาม ตรงนี้จะเป็นทางออกของ แม่ค้าร้านค้าที่เข้าออกมาจัดงานก็จะเข้าออกตรงโซนนี้เพื่อจะไปจอดรถด้านหลัง ด้านด้านหน้าโบสถ์หลังวัดครับ ตรงโซนนี้ก็จะวาง วางร้านค้าได้ทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านแล้วก็เปิดช่องไว้ตรงช่วงนี้เนี่ยกว้างประมาณ ยี่สิบเมตร กว้างประมาณยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณสัก สามสิบเมตรเช่นกัน โซนนี้ก็ยาวตลอดแนว วางได้ทั้งคู่ครับ มันจะประจบกับ โซนที่สามที่เป็นถนน ประตูที่สอง ประตูที่สองเนี่ยก็ เป็น จัดร้านค้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับส่วนส่วนในโดมนี้ ก็จะได้ฝั่งที่ จากจาก วิหารหลวงพ่อ จนถึงสุดรถกระบะเนี่ยนะครับก็วางร้านค้าหรือวางพวกบ้านบ้านลมบ้านอะไรก็จะวางได้ ก็ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกเพื่อจะ เข้าไปจอดรถตรงหน้าโบสถ์ พื้นที่หน้าโบสถ์เนี่ยจะเป็นที่จอดรถ อย่างเขา ที่แล้วที่จัดงานสี่ห้าปีที่แล้วเขาจะไปจอดตรงนู้นกันแม่ค้า ด้านหน้าโบสถ์ไปดูที่จอดรถด้านหน้าโบสถ์ก็ได้ครับ พื้นที่ด้านหน้าโบสถ์เนี่ยก็จอดรถของแม่ค้า แม่ค้าที่ที่มาขายที่งานตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะจอดรถได้ก็หลายสิบคันอยู่ประมาณสักสิบห้าสิบหกคันน่าจะได้อยู่ ครับผมส่วนในโบสถ์ก็ ทางวัดเขาขอสงวนให้คนมาไหว้ ไม่ได้ให้จัดบนโบสถ์ ฮะแล้วก็มีส่วนที่ทางวัดจะขอไว้เป็นทำงานบุญ พวกอะไรนะสังฆทาน แล้วก็งานบุญดอกไม้ธูปเทียนส่วนหนึ่งที่ทางวัดจะขอเก็บไว้เดี๋ยวไปดูกันนะ ส่วนในโดมนี้ที่เป็นพื้นกระเบื้องทั้งหมดตรงนี้ ทาง วัดจะขอ เก็บไว้ทำเป็นงานบุญพวกดอกไม้ธูปเทียนถวายสังฆทานอันนี้ของทางวัด ที่จะจัดการทั้งหมด ส่วนที่เหลือภายในวัดเนี่ยก็ยกให้ ทางคณะจัดงานดำเนินการได้ได้ได้เลย มีแค่ส่วนนี้ส่วนเดียว แล้วก็ บนโบสถ์ ที่ทางวัดขอไว้ ที่เหลือ ตามที่กล่าวมาไว้ทั้งหมดทางคณะจัดงานก็สามารถบริหารจัดการได้เลย ครับ